สวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้ลูกค้าก็มารับรถล็อกกี้ครับ
สวัสดีครับ
เจ้านารุโตะนะครับผมให้ลองขับดูก่อนไปเติมน้ำมันก่อนช่วยค่าน้ำมัน500เพราะในถังน่าจะไม่มี
ครับ
น้ำมัน ไปเลยครับ อยู่ย่างตลาดเนาะเนาะ
แยกตลาดครับ
นี่ครับ แลน้ำเขาเลยบ่นี่
ครับ
<laughs> อันนี้เขา วิ่งโรงงานวังน้ำเย็นครับ
ครับ
ตัวนี้
โอ้วิ่งโรงงานมาครับ
วัดบางน้ำเย็น
ครับ ว่าผมเห็นมาแต่บุญกับมีเด้
แทบสิบ่มีรถในเมืองมหาสารคามเลย
อืม
แล่นลงนี่ มีแต่รถมาจากพยัคฆ์อำเภอพยัคฆ์มาจากทางอื่นหมดเลย
ครับ
ต้องลองให้จนแบบเข้ามือก่อนครับ
ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ เติมน้ำมันก่อนครับ เช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยครับติด สติกเกอร์ เรียบร้อยนะครับ ดูรายละเอียดให้ทุกอย่าง ก็ลูกค้าเอาไปก็วันอาทิตย์ก็น่าจะวิ่งเลย นะครับ คันนี้จะหนักไปทางของแต่งครับ ใส่อะไรแต่งใหม่หมดเลย นี่อย่างเงี้ยก็ของแต่งยางเยิง ไฟ เป็นอะไรใหม่ซะส่วนใหญ่ครับก็เลยหนักทุนไปหน่อยครับ ลูกค้าก็เป็นคนที่ได้แต่ ดีที่ว่าผ้าใบ นะครับได้เป็นของคันนี้ นะครับ ก็ยังดีอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ดี ผ้าใบไม่ขาดไม่อะไรนะครับ ใส่เหล็กให้ด้วยครับเวลาลูกค้าติดลมนะครับ ติดลมก็ ไม่ต้องกลัวว่าผ้าใบจะขาด ใส่เหล็กหน้าสีเลย วางอย่างนี้สบายใจครับ ฝาครอบล้อก็ใหม่ ลูกค้าว่าจะไปวิ่งงาน งานหลวงงานขุดบ่อขุดสระเก็บน้ำครับ มี10 ล้อนะครับ10 ล้อแล้วก็ รถ6 ล้อ4 คันในทีมงานล็อกกี้ มีล็อกกี้2 คัน เมกา2 คันว่างั้นฮีโน่2 คันอีซู2 คัน เอาคันนี้ไปแจมนี่สนุกเลย ขอให้หมดงวดไวๆครับ ลูกค้าก็จัดไฟแนนซ์ไป นะครับ มาจากยางตลาด หาเงินมันหมานในช่วงนี้ก็ใครที่กำลังฝืดเคืองก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี นะครับ ไฟแนนซ์ก็แน่นอนขนาดเนาะ ไฟแนนซ์แค่มือเดียว
ครับมือเดียวครับ
<laughs> เข้าไฟแนนซ์เมื่อวานวันนี้มารับรถเลยครับสุดยอด ลูกค้าท่านไหนที่ อยากได้ไฟแนนซ์ก็โทรมาปรึกษาได้ครับ
อืม
ธ.ก.ส.ออกยากอย่างเนาะซุมื้อนี้ มีหน้าอยู่20ไร่ก็ยาก ตะกี้คำว่าสิออกรถดำว่าซั่นเซ็นปั๊บรถ
โอ้ยเดี๋ยวนี้บ่โอ้ย
50 ไร่
ฮะ
จะสิเอาหยังแหน่
30มั้งครับ
แดนแล้วบัดนี้บางทีเดี๋ยวนี้3เที่ยใส่งวดเที่ยหนึง3เดือนดิ
มองกากบาท
3เดือนใส่งวดเที่ยหนึงก็มีเด้อเดี๋ยวนี้บ่แม่นเครื่องปีคือเก่าแล้วดิ เขาสิบังคับดิ แต่ว่าดีแน่แต่ว่าเวลาเขาบ่ส่ง2ปี3ปีเขาบ่ค่อยไล่ปานใดบ่กวดปานใดบ่ไล่กวดปานใด เอาง่ายๆซะบ่อยากยึดนั่นแหละ <laughs> อยากให้หาให้ มันได้ธ.ก.ส.เด้นี่ บางคนก็คิดใส่น้ำเขาน้ำหยังที่มันน้ำท่วมเนาะบางปีเห็นบ่มันแล้งนี่มันบ่คือจังหวะที่เราได้ตลอดเดะเนาะ
บางปีเขาก็ได้หลายบางปีก็น้ำท่วมแน่
ยางตลาดเราน้ำท่วมบ่นี่
รวมเป็นบางปีคือกันครับ
ที่ไกลในท่วม
เอาออกจากนี่ไปตั้ง50โลนี่ยางตลาดย้อนไปทางพุ่นติ
ไปทางเขื่อนลำปาวครับ
เออไปทางเขื่อนลำปาว
ครับ
เดี๋ยวนี้พันแม่นหญ้า มานำพันเขา
โอ
หญ้าหลายก้ว่าเขาเดี๋ยวนี้
เอาคือเป็นซั่น หญ้ามาน้ำพันเขาตอนนั้นซื้อเขามีหญ้ามาน้ำติ
สิแม่นตัวเพราะว่าบ้านลงไปสิหญ้า
ก็สิน่าสิแม่นแหล้วเพราะว่า
หญ้าบ่เคยเห็นติ
ขึ้นหลาย
ครับบ่เคยเห็นจักเที่ยแม่ครับ
มันปลิวมาน้ำลมติ
คือมันออกดอก
ฉีดอันฉีดยาไปก็บ่ฟัง
โอ
เอาโดร้นเขามาอันพ่นก็ไว้ก็บ่อยู่
อันโอ้โดนนั่นพ่นขาหญ้า
จ้า
ครับ
ห่วยหญ้าเนี่ยมามึนแท้นะบ่แม่นเขาสิล่อขายปุ๋ยสูตรใหม่เฮาอีกติ
จาก ผู้ใดก็ว่าอัน พันเขาเอาหญ้ามานำ มีแต่หญ้าเดียวนี้เขาบ่ได้หลายดอกหลาเอ้ยปีนี้มีแต่หญ้า
ปุ๋ยสอบหนึ่งมัน พันกว่า
เขาบ่ได้หลายติ
อืม
เอาเฮ็ดจั่งใด
มันลูกเต้าบ่รับเหมาอยู่กรุงเทพบ่โอ้ยตาย
ครับผม
พอได้อยู่ได้กินนำลูกเต้ารับเหมาอยู่กรุงเทพนี่ล่ะ พอได้อยู่ได้กิน
บ้านเฮาก็ความหวังเดียวคือเข้าในเมืองอะเนาะ
แม่น
คันบ่เข้าเมืองก็ซื้อรถดำแล่น
ส่วนตัว ฮะ
แต่ว่า บางปีโควิดก็พากันลังกลับคืนในเมืองหมดเลย <laughs> ตอนโควิดพากันมาซื้อรถดำแล่นมันบ่สบายเนาะคนที่เบิ่งคลิปว่าเฮ้ยพวกนี้คือเป็นตะม่วนเนี่ยตกแลงมาซื้อเหล้ากินปิ้งย่างเนื้อกิน
มีความสุขแท้บัดนี้
มีความสุขแท้
อ่า
เออโควิดเฮาหนีจากโรงงานไปอยู่บ้านว่าซั่น
อ่า
เอาจริงๆแล้วขับรถดำมันบ่ได้สบายมันเมื่อยเด้มันเจ็บคิง
แม่นครับเมื่อยแรง
เมื่อย
อันนี้งานบังคับเจ้าของนี่นี่
ครับ เออคันซื้อเงินสดมาชิวๆได้อยู่
ครับ
ตื่นสวยๆออกไปนำหมู่
อืม
เออเมียเอิ้นเข้าบ้านก็เข้าบ้านตะเวนจังซี่ชิวได้อยู่คันเงินสดนั่นน่ะ แต่คันไฟไหม้ดาก
ไป บ่ได้เอามือไก่หน้าผากแล้วเอาตีนพู้นแล้วไก่หน้าผาก
เออ มึงคำกูคำเหรอวะ
อืม กินข้าวกับหยังกูก็จะกิน
เอา
ผู้ใดคำกับคำน้ำแล้ว
แล้วกันแล้ว
ครับสู้กันไปแล้วเนาะ ยกนี่จนผมได้เซาเฮ็ดก่อนหลายช่วงนี้สารคามมันแข่งขันกันสูง
เป็นปู่เป็นย่าเป็นพ่อเป็นแม่ก็เอาลูกเอาตำปลาแดกเอาห่อตำปลาแดก
ครับผม
ไปมีลวกผักมีทอดปลาแห้ง
สิบอกให้ฟังไปหนึ่งซื้อรถน้ำผมไปแหละ เมียห่อบักสมหม้อกับปลาแดกบอง
อ่า
กับข้าว
อ่า
มันกินนำกันได้อยู่ติ บักสมหม้อกินกับปลาแดกบองแล้วมากินกับข้าว
ได้
ได้ติ
จ้าได้ ได้คือกัน
แต่ว่าบ่รอด หน้าก็ถือยึดรถก็ถือยึด ไปติดผู้สาวหน่อย
โอ้ย
ไปติดผู้สาวหน่อยอายุ17ปีแล้วอายุ50กว่าแล้ว
เวลามองไม่จัง
ไปถมดินไป40เที่ยวพอตะฮอด37 38เที่ยวเขามานั่งเฝ้าอยู่หน้าบางเที่ยเลย
เวลามันจังก็กินเขาก็บอกสมหม้อ
นั่นแล้ว
จังคักเล่น
เมียผู้เมียเฮ็ดแนวกินให้ก็คือบักสมหม้อปลาแดกบองแล้วก็กับนึ่งข้าวให้
นี่ละมันจังคักนี่ อัน
แต่เจ้าของ
น้อยๆนี่มันจังคักนี่อันน้อยๆ
แม่นอันน้อยๆนี่จัง บ่เหลือเลยแหม
บ่เหลือบ่เหลือหยังวะ
บ่เหลือแล้ว
ก็เลยบอกว่าคันเมียคุมได้อะรอดรถอ่ะผู้ใดคันเมียคุมเงินการเงินได้นี่รอด6สูบนี่มันบ่กินเพราะปานใดดอกรถมันกินน้ำสูบที่7นี่
มันมีแต่ไม่แนวมาจ่ออยู่หั่นล่ะ
นั่นละสูบที่7เนี่ยสำคัญ
แมงมีแมงวันมาต่อมาตอมอยู่หั่นล่ะ
ครับผม คันเมียกำกับได้
กันฮู้ว่ามีเงินแน่เนี่ยมันมีโลดดอก
มันผจญหลาย
บ่ต้องถามหา บ่ต้องถามหาดอกว่า
คนบ่เคยกินเหล้าก็กินนี่
นั่นบ่ แม่น
มีรถดำ
แม่น
เห็นเขากินมันคือ
บ่สังคมก็เคยบ่เคยสังคมก็สังคม
ครับแก้เมื่อยแก้วินไปจั่งซั้น
ว้าย
แก้เมาควันไปจั่งซั้น
มันสิมีแล้วเนาะมามามาจักโบกจักโบก
บัดนี้คนบ่เคยกินบัดกินหลายกว่าเขาเดะบัดนี้ตกแล้ว
เอ้ย
<laughs> กินหมดมื้อก็มี
บ่มาขวดหน่อยแล้วบักขวดใหญ่พุ่นแหละ
นั่นแหล้วคันคนบ่เคยกินมาถึง
เอามาจักโบกหน่อย
ครับ
นั่นล่ะห้ามใจเจ้าของให้มันได้ครับมันมีสิ่งยั่วยวนหลายผมผ่านมาหมดล่ะ ในเมืองศรีวิไลจั่งซี้นี่คักยิ่งสิ่งล่อใจ
โกมันหมาน โกโกมันหมานเด้อ
อ่ะ
เนาะ
เฮงเฮงมันหมานเด้อข้ามคูนข้ามคูนจ้ะ
คำคุณคำคุณ 3ตัวเด้อจังๆ
สามตัว
ค่ะให้ถูกสามตัว
สามตัวแน่สีแดงมาตุบรถเลย
369โอ้ยเลขงามอยู่ดิสิได้นำอยู่ดอกเว้ย คันนี้
คือแน่
369
หกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้ว
ครับ369
ก่อนที่สิมาเอาสองสามมื้อนี้ฝันเห็นเล่าซุมื้อเลย
เออ ฝันเห็นซุ่ม
เอา369เนาะอ่ะ มันนี่ก็จะเป็นหน้าที่ของ ผู้เจ้าของรถคนใหม่เด้อไปดูแลต่อบัดนี้
ครับ
ผมก็มีหน้าที่เฮ็ดให้มันงาม
ได้กินแล้วบานนี้
ครับ
ครับ
เฮ็ดให้มันงามแล้วก็ผู้ลูกค้าก็เอาไปเฮ็ดต่อ
ดูแลต่อไป
ก็ใครสนใจอยากจะได้รถก็ติดต่อมาครับตอนนี้ก็มีฮีโน่นะครับกำลังเอาไป
นี่คือกับของเก่าเพิ่นมันสิคือเก่าคือ
บิวอยู่ครับ
ดูแล
เดี๋ยวเอากลับมาใส่ผ้าใบนี่ใส่ผ้าใบก็สั่งมาแล้ว
อ๋อชนะไปแล้วครับ
นะครับ ผ้าใบก็สั่งมา นี่คันนี้ก็เพิ่งทำเมื่อวานครับดราก้อนบอล ทำผ้าใบทรงใหม่ครับท้องช้าง เดี๋ยวเหลือไปใส่ท่อ ไปวันนี้แหละ ก็ตอบแทนเขาหน่อยครับเขาอยู่มานานแล้วเขาอยู่มาเขาก็ทำคุณประโยชน์ให้เราเยอะ นะครับ ตอบแทนเขาหน่อย ก็ไม่ค่อยได้วิ่งหรอกก็ทำเอาไว้ให้มันสวยงาม รถโชว์ไปรถโชว์แล้วไปทำบุญทำงานบุญงานบวชกับเขาไปนะครับแต่ช่วงนี้ก็ ติดธุระนี่แหละ
เอาแม่น้ำไป เพิ่นกายเพิ่นคำคำพูนพูนร่ำรวยคือกันนี่ล่ะครับผู้เอารถไปไกลคำพูน
คำคุณคำคุณ ครับผม
ร่ำรวย
ครับผม
เงินไหลน่องท่องไหลมา หาให้ได้หลายๆ ไปง่ายมากคลองเด้อบักหลาเอ้ย
สาธุเอ้ย
คำพูดเด้อเด้อ
คำคุณคำคุณ นี่แหละผู้ที่พาหางพามีพี่ล็อกกี้นี่แหละ
ได้
พาคนห่างพาคนมีหลายคนแล้ว เอาไว้ในรถตัวห้อยไว้ในพุ่นห้อยไว้ในกระจกทั้งในรถพุ่น เอาไปให้แม่ขึ้นไปคล้องไว้ทั้งพูนทั้งมองกระจกหน้ารถพุ่น
ไปง่ายมากง่ายไปหาเงินก็ให้
ครับผม
แกใส่มาเต็มรถนี่ล่ะ
แกใส่มาโหลดให้มันบ่มีหม่องไว้ให้มันหล่นซาซะอยู่พุ่นเงินกับทอง
ไหลนอกท่องไหลมาคำพูดคำพูน
ครับผม
แต่ความสุขความเจริญ ไปง่ายมากคลอง เงินไหลนองท่องไหลมาเด้
โอ ยสาธุ
อ สาธุ
แม่บอกดีเนาะนี่แหละมองสิคำสิคุณน้ำแม่น้ำพ่อนี่แหละคุณพ่อคุณแม่
นี่
สำคัญที่สุด
ก็นี่ละ
พระใดก็บ่สำคัญต่อพระพ่อพระในบ้านนี่แหละ
ลูกให้เต้าลูกเต้านี่พ่อแม่ก็ดีใจตัว
ครับผม เอาขึ้นสตาร์ทวันนี้เอา
ไป
ไปครับผม
ขอบคุณหลายๆ
ปลอดภัย
คร
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อัหลาเด้
บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวใจไปเอาสติกเกอร์มาให้ทีมงานน้ำแน่ไปติดรถ
อ
จะหาหกแผ่นไป ว่าหันเอามากับติดท่านนี่วะเรา
อันนี้ให้มากหลายเบิ่งซุมื้อ
ครับผม
ขึ้นหลายๆ
ผู้ใดเลยสินางไปน้ำโอ้
เเนี่ยเพิ่นละ
ลาบอกกันเอาเขาเกียร์ซอยกันเอา
เพิ่นละเขาเสียซอยกัน เออ
ครับยังไม่คล่องเท่าไหร่ครับเข้าเกียร์ยังไม่นั่นเท่าไหร่
พูด
ก็มืออ่อนเด้อมืออ่อนเด้อจะฝืนไหล เข้าเกียร์มืออ่อน
เนี่ย หาเงินง่ายๆคล่องๆมันๆแต่ความสุขความเจร
ความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุข
ิญเดินทางปลอดภัย ไปไหนมาไสก็ไปง่ายมากคล่อง เงินไหลนองทองไหลมา อุดมสมบูรณ์ไปก็ส่วนทุกอย่าง
มักแต่ว่าเอาไปแล้วไปเรียนงานเลยแหละนี่แหละเงินกะคักเลยเพราะว่าช่วงนี้หนาฝน ถ้ามีทีมงานอยู่แล้วก็สบาย เดี๋ยวจะไปยามเด้อ
ใจดอก
มีคลิปเด็ดๆกับไทยมาให้เบิ่งน้ำเนี่ย
ใจดอกใจเพิ่นอยู่
<laughs> เอาคลิปเด็ดผู้อื่นเด้ออย่าเอาของเจ้าของ <laughs> ครับครับผมครับเดินทางปลอดภัยครับบ่ไกลดอก50 กิโล
ใจดอก อยู่ใกล้กันนี่ล่ะ
นะ โอ้พี่ล็อกกี้
มาแล้วเนี่ยนะ
เดี๋ยว เขาลงมาถ่ายรูปกันก่อน
อ๋อครับ
ลืมถ่ายรูป
ใส่ของผู้รับตัวคุณดีกว่า
mini heart mini heart เดี๋ยวโอเคครับผม อ่ะเดินทางปลอดภัยเด้อวันนี้เดี๋ยวส่งรูปให้ครับผม
สู้ตายอย่างเดียวเฮาสู้ตาย
ใครมีทีมงานอยู่จังไดก็รอด บ่เกิน2 ปีหมดงวด
ของการทางเวลา ต้องบ่ได้
เขาเอิ้นว่ามีหม่องเฮ็ดมีหม่องทำออกรถไปแล้วมีหม่องไป
เนี่ยบอกเพิ่นว่าตัด ปลาตัวแรกนี่หยังกับเพิ่นว่า มันก็บ่ทันได้ว่าได้เป็น2 ล้าน3 ล้านคือเขาดอก
ครับผม
จำนี่มันก็พอสู้อยู่
ครับพอสู่อยู่ทุนมันบ่หลายน้ำ
แม่น
แต่ไปซื้อคันละเป็นล้านเนี่ยโอ้ย
แต่รถตู้เขาก็ล้านกว่าอยู่ดอก รถตู้ก็ได้
แมนอยู่ครับแมนอยู่
รถเฮาขี่อยู่หมู่นี่ก็ล้านกว่าคือกัน
เป็นล้านเป็นล้านแมนกับว่าก็เป็นล้าน
มันบ่ได้หยังขึ้นดอก
แมน
แต่ว่ามันพาไปพามาอันนี้หาน้ำมัน
อ้าวเดินทางปลอดภัยเด้อพี่นารุโตะเอ้ย
ไป สีก็สดใสดี
ข นเงินขนทองเข้าบ้าน
ขนเงินขนทองเข้าบ้านเด้อ
อ่ะเอา
ทำไปพูดอยู่ใส่กระทำพูดมือเอา ทำพูด
ทรงงามเหมือนกัน แต่ว่าเราเขาเกียร์ว่าท่านคลองเพราะปันไหน ทรงงามเหมือนกันนี่
จาก
โอ้ไป ว่าน่ะแล้วเขาเกียร์ว่าท่านคลองเพราะปันไหน เราเกียร์มันเกียร์น้อยเดียวนี่แล้วมือก็กำหัวเกียร์จังสิ นั่นแหละเดี๋ยวเราก็คลองดอกกลับหอดบ้านแล้วคลองพอดี ขี่ไปหันขี่ไปหนีคลองถ้าลางคนลูกค้าลางคน ขับ ถ้าปีอัพบ่เคยขับรถหกล้อเราเคยขับรถหกล้อป่ะนี่
ตอนนั้นเคย
ที่แหลกันติ
จ้ะ
เอาแสดงว่าเราเก่งอยู่นี่นี่ทั้งคนนี่จับมือหัดขับไปสักวันนี่จังค่อยเอารถเมียบ้านได้
ตอนนั้นเคย ขับแต่รถแก่ดินน้ำหนางานขับอยู่หกล้อหน่อย
เออก็ยังมีพื้นฐานอยู่
แก่ดินถอยไปถอยมาน้ำหนางาน
ครับ
ขับอยู่
แล้วว่าอยู่อันหมู่หนึ่งคือมันคือเขาเกียร์บ่เป็นจังซี่มันว่า
<laughs> หกล้อหน่อยหกล้อดำน้ำหนางานน่ะแก่ดิน
โอเคครับ อ่ะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับผมครับผมทีมงานเดียวกัน
จ้าขอบคุณหลายๆที่กัน ดีเด้อล่ะเด้อ
ครับ เบิ่งเอากันเฮ้า
มันคือกันนี่ล่ะ
ได้ครับผม